ถ้าเพื่อนๆตั้งใจฟังบทความนี้จนจบชีวิตจะดีขึ้นและดีกว่าคนรอบข้างอย่างเห็นได้ชัด เพราะนี่คือเคล็ดลับการแก้เผ็ดเพื่อนที่มายุ่งเรื่องส่วนตัวของเรา ในรูปแบบที่ทั้งสนุกทั้งสร้างสรรค์และไม่ต้องเสียมิตรภาพไปซะหมด ขอแค่ปรับใช้ให้เหมาะสมคุณก็จะได้ยืนหนึ่งเรื่องการปกป้องพื้นที่ส่วนตัว และไม่มีใครกล้ามาสะกิดต่อมเผือกแบบไร้เหตุผลอีกต่อไป บอกเลยว่าในยุคที่ทุกคนเข้าถึงข้อมูลของกันและกันได้ง่าย การรู้จักวางแผนป้องกันตัวเองก็เหมือนมีเกราะเหล็กไว้ในมือ ซึ่งถ้าคุณอ่านต่อไปจนจบคุณจะไม่ใช่เหยื่อคนอื่นอีก เพราะทั้งหมดนี้คือ10วิธียอดฮิตในการแก้เผ็ดเพื่อนจอมจุ้น พร้อมคำแนะนำที่สามารถปรับใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน วิธีที่ 1 ปฏิเสธแบบนุ่มนวลแต่ชัดเจน เวลาที่เพื่อนถามข้อมูลส่วนตัวลึกๆแล้ว เราไม่อยากแชร์ ให้ลองปฏิเสธด้วยประโยคสั้นๆ เช่นโทษทีนะเรื่องนี้ยังไม่อยากคุย หรือขอเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับหน่อย การพูดด้วยโทนสุภาพแต่ไม่เปิดช่องให้ถามซ้ำ จะส่งสารให้เพื่อนรู้ว่าเราไม่พร้อมจะแชร์ข้อมูลลึก ฮ่าฮ่า และอยากรักษาระยะห่างอย่างจริงจัง ในกรณีที่เขายังไม่ฟังก็อาจต้องใช้สายตาจริงจังประกอบไปด้วย เพื่อให้เพื่อนเข้าใจว่าเราเอาเรื่องแน่ถ้าไม่หยุดถาม บางครั้งการปฏิเสธตรงๆที่ใช้คำพูดสุภาพแต่ชัดเจนในเจตนา ย่อมดีกว่าการไปหงุดหงิดหรือทะเลาะกันภายหลัง วิธีที่ 2 ถามกลับด้วยคำถามที่ลึกกว่า เทคนิคนี้คือการแกล้งย้อนถามลึกยิ่งกว่าในสิ่งที่เพื่อนพยายามจะล้วงเรา อย่างเช่นถ้าเพื่อนถามว่าช่วงนี้มีปัญหาความสัมพันธ์หรือเปล่า เราก็ย้อนกลับไปว่า แล้วเธอเคยมีเรื่องลึกๆที่อึดอัดมากๆไหมเล่าบ้างสิ จะทำให้เพื่อนรู้สึกอึดอัดขึ้นมาทันที เพราะเข้าใจอารมณ์ของการถูกล้วงความลับมันเป็นยังไง ส่วนใหญ่พอเจอไม้นี้เข้าไปเขาก็จะไม่อยากเซ้าซี้ต่อ ทั้งนี้ยังเป็นการบอกเป็นในว่า ถ้าจะคุยลึกเราก็คุยได้แต่ต้องคุยทั้งสองฝ่ายนะ เพื่อความยุติธรรม วิธีที่ 3 สร้างกำแพงอารมณ์ขัน ถ้าถูกถามเรื่องที่ไม่อยากตอบ ให้ปล่อยมุกตลกเช่น ถ้าอยากรู้ต้องเลี้ยงข้าวเราก่อนนะ หรือรอให้ถูกหวยรางวัลที่ 1ก่อนเดี๋ยวจะเล่าให้หมด มุกตลกจะช่วยผ่อนคลายสถานการณ์ คนถามอาจเขินแล้วเปลี่ยนประเด็นไปเอง ถ้าเขายังดื้อด้านถามต่อเราก็อาจบอกไปว่า เก็บไว้เป็นปริศนาให้เดาเล่นดีกว่า มันจะทำให้การสนทนายังไม่ตึงเครียดเกินไป แต่ก็เป็นสัญญาณที่ดีว่าเรายังไม่พร้อมแชร์อะไรลึก ฮ่าฮ่า วิธีที่ 4 ใช้เทคนิคเบี่ยงประเด็น เมื่อคำถามเริ่มลึกเกินจำเป็น ให้เราหัวไวเปลี่ยนไปเรื่องอื่นที่น่าสนใจกว่า เช่นอ้อพูดถึงเรื่องนี้แล้วนึกถึงหนังที่เพิ่งดูเลย เธอเคยดูหรือยัง เพื่อนส่วนใหญ่จะเผลอติดกับและเปลี่ยนไปคุยเรื่องใหม่แทน เพราะโดยปกติแล้วคนจะอยากคุยในสิ่งที่ตัวเองรู้สึกอิน ยิ่งถ้าเราทำหน้าอินจัดกับประเด็นที่เราชวนคุย โอกาสที่เขาจะวกกลับมาถามซ้ำอีกก็ลดลงเยอะ ถือเป็นเทคนิคง่ายๆที่ใช้ได้ทั้งกับเพื่อนและคนอื่นรอบตัว วิธีที่ 5 เปิดเส้นทางอ้อมเผยข้อมูลเท่าที่จำเป็น ถ้ารู้สึกว่าปฏิเสธตรงๆอาจทำให้บรรยากาศไม่ดี หรือกลัวว่าจะทำให้เพื่อนน้อยใจ ก็ลองบอกข้อมูลเล็กๆน้อยๆที่ไม่ลึกมาก เช่นถามเรื่องเงินเดือนก็พูดกว้างๆว่า พอเลี้ยงตัวเองไหวล่ะ หรือยังไม่รวยแต่ก็ไม่จนขนาดนั้น เพื่อนจะพอใจระดับหนึ่งโดยไม่จำเป็นต้องรู้ทุกดีเทล หลักการคือให้เท่าที่สบายใจ แต่ไม่เกินเส้น ซึ่งเพื่อนจะเรียนรู้ด้วยว่าเรามีขอบเขตชัดเจน แม้จะไม่ได้ตอบแบบละเอียดเขาก็จะเริ่มยอมรับ วิธีที่ 6 บอกความจริงแบบเอาตัวรอด ถ้าเลี่ยงไม่ได้จริงๆให้พูดความจริงเฉพาะบางส่วน เช่น ช่วงนี้มีเรื่องเครียดหลายอย่างยังไม่อยากเล่า เพื่อนจะเข้าใจและหยุดถาม เพราะเห็นว่าคุณไม่พร้อมจะลงรายละเอียด มันเป็นการเปิดใจเพียงเล็กน้อยเพื่อรักษาความสัมพันธ์ และยังคงรักษาความเป็นส่วนตัวเอาไว้ได้อย่างดี หากเพื่อนสนิทกันจริงเขาอาจเข้าใจและอาจยื่นมือช่วย แต่ถ้าไม่สนิทขนาดนั้นก็ถือว่าเราให้คำตอบเท่าที่จำเป็นแล้ว วิธีที่ 7 ใช้สื่อสังคมออนไลน์เป็นเครื่องมือ เลือกโพสต์เฉพาะสิ่งที่เราสบายใจให้คนอื่นรู้ และตั้งค่าความเป็นส่วนตัวอย่างรัดกุม เพื่อนที่ชอบคุยก็จะยากขึ้นในการขุดคุยข้อมูลลึก สุดท้ายอาจเลิกยุ่งเพราะหาอะไรไม่ได้จริง ฮ่าฮ่าแถมเรายังสามารถควบคุมภาพลักษณ์ได้ด้วย ถ้าเขาพยายามส่อหาในโปรไฟล์แต่ไม่เจอก็เป็นสัญญาณให้เขารู้ว่า คุณไม่ใช่คนที่ปล่อยข้อมูลให้ใครเข้ามาล้วงได้ง่าย ฮ่าฮ่ายิ่งถ้าเราแยกกลุ่มเพื่อนหรือปรับการเห็นโพสต์เป็นกลุ่มๆ ได้ ยิ่งเป็นเกราะป้องกันโลกส่วนตัวที่ทรงพลังสุด ฮ่าฮ่าวิธีที่ 8 สื่อสารตรงๆว่าไม่โอเค ถ้าลองหลายวิธีแล้วยังเจอเพื่อนจุ้นไม่เลิก บางทีก็ต้องพูดตรงว่า เฮ้ยฉันไม่โอเคนะหยุดถามเรื่องส่วนตัวได้แล้ว เป็นการเคลียร์ให้รู้ว่าคุณเอาจริง เพื่อนที่เข้าใจก็จะถอยส่วนคนที่ไม่เข้าใจก็แล้วแต่เขา บางทีเราต้องกล้าเสี่ยงเสียความสัมพันธ์เพื่อรักษาตัวเอง เพราะถึงจะรักษามิตรภาพไว้ได้แต่ถ้าเราต้องทนทุกข์ใจ นานๆเข้าก็อาจระเบิดใส่กันอยู่ดี ชัดเจนไปเลยจะดีกับทุกฝ่ายมากกว่า วิธีที่ 9 หาตัวช่วยจากคนใกล้ชิด บางครั้งการรับมือคนจุ้นคนเดียวอาจเหนื่อย ลองขอความช่วยเหลือเพื่อนคนอื่น ให้คอยเปลี่ยนเรื่องหรือเบรกคำถามแทน ถ้าอีกฝ่ายเจอหลายเสียงค้านจะรู้สึกว่าตัวเองผิดทาง และค่อยๆถอยออกจากการละเมิดพื้นที่ส่วนตัวของคุณ การมีแนวร่วมยังช่วยให้เราไม่ต้องแบกภาระคนเดียว แถมยังแสดงให้เห็นด้วยว่าไม่ใช่คุณคนเดียวที่ไม่โอเค แต่หลายคนก็อึดอัดกับการละเมิดเส้นของเขาเช่นกัน วิธีที่ 10 เว้นระยะห่างแบบสุขสงบ ถ้าทุกทางใช้ไม่ได้ผล ก็อาจลดการพบปะพูดคุยในเรื่องส่วนตัวให้น้อยลง บอกเลยว่าช่วงนี้อยากอยู่เงียบๆบ้าง หรือหาโอกาสแยกตัวไปทำอย่างอื่น เพื่อรักษาสุขภาพจิตและความเป็นส่วนตัวของคุณ บางทีคนเราก็ต้องยอมมีระยะห่างเพื่อให้เห็นค่าของกันและกันมากขึ้น ถ้าเขาตระหนักได้ว่าเพราะเหตุใดคุณถึงถอยออกไป อาจจะปรับตัวและกลับมาเป็นเพื่อนที่เคารพพื้นที่กันและกันได้ในอนาคต แต่หากเขาไม่เปลี่ยนเลยอย่างน้อยคุณก็ได้ความสงบสุขกลับมา อ่านมาถึงตรงนี้แล้วเชื่อเถอะว่าถ้านำไปใช้ชีวิตคุณจะดีขึ้นชัวร์ ใครมาจุ้นจ้านก็รับมือได้แถมยังดูก้าวล้ำกว่าใคร เพราะคุณรู้จักปกป้องพื้นที่ส่วนตัวอย่างมีชั้นเชิง โลกสมัยนี้ใครไม่รู้จักวางแผนรับมือก็บอบช้ำง่าย แต่แค่10วิธีนี้ก็เพียงพอจะให้คุณเป็นเจ้านายตัวเองได้สบาย ฮ่าฮ่า ไม่ต้องกลัวว่าเพื่อนจะหาว่าเราหยิ่งหรือห่างเหิน เพราะการรักษาขอบเขตเป็นเรื่องปกติของคนที่เคารพตัวเอง และถ้าเพื่อนรักเราเขาก็ย่อมอยากให้เราสบายใจ ไม่ใช่มาล้วงลึกทุกเรื่องจนกลายเป็นความอึดอัด ดังนั้นอย่าปล่อยให้ใครมาฉวยโอกาสบนพื้นที่ส่วนตัวได้อีก สิทธิ์ในชีวิตเป็นของเราจงเป็นผู้นำเรื่องความสุขของตัวเองเถอะ